ใช้ครีมแล้วพอดีแพ้สารนะคะสารสเตียรอยด์ใช่แล้วคือมันก็เหมือนจะดีขึ้นมันก็เยอะกว่าเดิมอีก
ไปเจอสาร อืม
หารีวิวอะไรในเน็ตอย่างเงี้ยแล้วก็ลองไปเรื่อยๆคนนี้ว่าเอ้ยอันนี้ดีแล้วก็ลองใช้ดูแต่ก็ไม่ดีขึ้นนะพี่
อืม
ไม่ดีเลย
อืม
ใช่ จนมาเจอ ROSEGOLD คือใช้กระปุกแรกไปปุ๊บคือรู้สึกว่าสิวมันยุบอะพี่
อืม
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะพี่
ดีขึ้นเรื่อยๆ
ดี
อยากถามว่าพี่อ้อนก่อนที่จะมาเจอโรสโกเนี่ยสภาพผิวหน้าแล้วก็ไปเจอมรสุมอะไรมาบ้าง
อืม อืม
คือตอนนั้นก็ใช้ครีมแล้วพอดีแพ้สารนะคะ
อันนี้แพ้มานานหรือยังครับ
2 ปีแล้วนะ
2 ปี
โหแล้วก็ต้องอยู่กับสิ่งที่มันผุดขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว
ใช่ ใช่แล้วเราก็ลองไปเรื่อยๆอะพี่
ช่วงที่ใช้แรกๆมันดีไหม
คือมันก็เหมือนจะดีขึ้นแต่ว่ามันก็เยอะกว่าเดิมอีก
ช่วงใช้อืม
เยอะกว่าเดิมอีกแล้วระหว่างที่มันเยอะกว่าเดิม2
ใช่
ปีที่ผ่านก่อนที่โรสโกจะเกิดขึ้นเราทำอะไรกับหน้าเราบ้าง
หารีวิวอะไรในเน็ตอย่างเงี้ยแล้วก็ลองไปเรื่อยๆคนนี้ว่าเอ้ยอันนี้ดีแล้วก็ลองใช้ดูแต่ก็ไม่ดีขึ้นอะพี่
อืม อืม
ใช่จนมาเจอ ROSEGOLD คือใช้กระปุกแรกไปปุ๊บคือรู้สึกว่าสิวมันยุบอะพี่
อืม
คือจากแต่ก่อนมันคันใช่ไหมคะมันก็อันนี้คือมันไม่คันอะ
ครับ
อืม
ใช่ที่มันเป็นเคยเป็นสิวมันก็จะแห้งเป็นไต
อืม
นะครับ
แล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะไหมคะ
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
โอ
แล้วถามหน่อยว่าสัม้ผัสเนื้อครีมครั้งแรกรู้สึกยังไงครับ
คือเนื้อครีมมันไม่เหนียวค่ะมันทาปุ๊บคือมันรู้สึกว่ามันซึมเข้าไปในหน้าเลย
มันแตกเป็นน้ำ
เพราะเป็นคนที่เอาครีมไปแช่ตู้เย็นอยู่แล้ว
โอ้โห my god
อ๋อ
ใช้มานานหรือยังครับ
ก็อันนี้จะกระปุกที่4แล้วค่ะ
ว้าวกระปุกที่ 4
กระปุกที่สี่แล้วนะคะโอ้โหสุดยอดมาก
แล้วเป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่1 ถึง 4
อืม
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีขึ้นแบบธรรมชาติไม่ได้แบบว่าปุ๊บปั๊บแบบนั้นแต่ว่าผิวเรากลับแข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เห็นสภาพผิวลูกค้าเรารู้สึกว่าดีขึ้นจริงๆนะเนียนขึ้นนะคะจากปกติแล้วก็อยากให้ใช้ต่อเนื่องเพื่อให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นเพราะว่าช่วงแรกลูกค้าอาจจะเจอการที่แบบมันดีท็อกออกไปแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นจนตอนนี้น่าจะอยู่ขั้นตอนที่เริ่มบำรุงแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะคะการที่มาหาลูกค้าในวันนี้จริงๆแล้วการแจกทองก็คือข้ออ้างนะคะจริงๆอยากมาเจอลูกค้ามากกว่า
ดีใจไหมครับที่ได้เจอ
ดีใจ
ให้เลือกระหว่างเจอเรากับแจกทองเอาอะไร
<laughs>
เอาทั้งสองได้ไหมคะ
เอา
เย้ก็วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเราดีใจมากๆที่ได้มาพบกับพี่อ้อน
พี่อ้อน
นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าพี่อ้อนเนี่ยเป็นเหมือนผมเลยนะฮะก็คือคนที่เคยพยายามเคยฝันร้ายแล้วก็พยายามกับอยากดูดีอะพยายามอยากหน้าใสแล้วก็ใช้ทุกผลิตภัณฑ์ก็ไม่ดีขึ้นแต่ตอนแรกไปเจอสารสเตียรอยด์ไปเจอครีมออนไลน์แล้วแบบพังเลยทีนี้แหกขึ้นมาเลยจนมาเจอแบรนด์โรสโกเจอช่วงดีท็อกเจอการบำรุงรากผิวจนเป็นพี่วราพรแสนสวยในวันนี้
อืม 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 ยินดีกับพี่อ้อมมากๆที่วันนี้ผิวใสขึ้นผิวดีขึ้นจากผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
ซึ่งเป็นสินค้าที่เราตั้งใจสร้างมันขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนที่มีความหนักใจมีปัญหาผิวที่มันแก้ไม่ได้แก้ได้จากต้นเหตุ
ใช
และแอบกระซิบว่าสินค้าตัวที่3มาจาก
่ ญี่ปุ่น
นี่เราใช้ไหมครับ
ปูเสือรอนะคะ
อยากให้ทิ้งท้ายหน่อยครับว่ามีอะไรจะพูดกับคนที่แบบยังลังเลกับโรสโกอยู่ไหมครับ
ก็อยากให้เปิดใจลองดูค่ะ ใช้แล้วมันดีขึ้นจริงๆค่ะ
อยากให้ ผมบอกได้เลยครับว่าวันนี้ผมกล้าพูดนะครับในฐานะเจ้าของแบรนด์ว่าสินค้าคุณภาพแบบนี้ลองเปิดใจใช้ Rose Gold สักครั้งหนึ่งแล้วคุณจะพบว่าสินค้าคุณภาพแบบนี้ไม่มีทางเจอในราคา 790 บาทและ 490 บาทแบบที่ Rose Gold มอบให้กับทุกคนแน่นอน ผมน้องวาวน้ำและพี่อ้อนนะครับอยากจะบอกทุกคนว่าลองครับแล้วคุณจะรู้ว่ามันเลิศจริงๆเคสหน้าเขาจะเป็นใครปัญหาผิวแล้วปัจจุบันเขาจะเป็นยังไงเราจะพาคุณบุกไปดู
เขาจะมีปัญหาผิวแบบไหน แล้วไปลุ้นกัน
เย้บ๊ายบายครับ